ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Family Nest วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งความหรูหรา ความวิจิตรและสถาปัตยกรรมที่เหนือระดับกับการสำรวจคฤหาสน์สุดอลังการระดับพระราชวังแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ที่ไม่ได้เป็นเพียงที่อยู่อาศัย แต่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจรสนิยมและความฝันที่กลายเป็นจริง คฤหาสน์เหล่านี้ถูกซ่อนอยู่หลังประตูรั้วขนาดใหญ่ รายล้อมไปด้วยสวนสวยที่ดูแลอย่างพิถีพิถัน ทุกตารางนิ้วของบ้านเต็มไปด้วยรายละเอียดที่สะท้อนความประณีต ไม่ว่าจะเป็นหินอ่อนนำเข้าจากอิตาลี โคมไฟแชนเดเลียที่เป่าแก้วจากเมืองมูราโน หรือการตกแต่งด้วยทองคำเปลวที่ใช้เวลาหลายเดือนในการทำเพียงแค่เพดานห้องเดียว ทุกก้าวที่เดินเข้าไปภายในคือเรื่องราวของศิลปะและความหรูหราที่ไร้ขีดจำกัด ในปี สองพันยี่สิบห้า ความล้ำสมัยได้ถูกผสานเข้ากับความคลาสสิกอย่างลงตัว คฤหาสน์เหล่านี้มาพร้อมกับระบบบ้านอัจฉริยะสุดล้ำ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมอุณหภูมิด้วย เอ ไอ ระบบรักษาความปลอดภัยที่จดจำจังหวะหัวใจของเจ้าของบ้าน หรือโรงภาพยนตร์ส่วนตัวที่มีระบบ วี อาร์ และที่นั่งเคลื่อนไหวตามภาพยนตร์ ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อให้เจ้าของบ้านได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดโดยไม่ต้องรู้สึกถึงเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลัง อีกหนึ่งจุดเด่นคือ โซนสุขภาพ ที่กลายเป็นเทรนด์ใหม่ของคฤหาสน์ในยุคนี้ บางบ้านมีห้องซาวน่าอินฟราเรดห้องเกลือหิมาลัยเพื่อทำสมาธิหรือแม้แต่ห้องออกกำลังกายที่มีหุ่นยนต์ช่วยฝึกสอนและปรับท่าทางแบบเรียลไทม์ ความหรูหราไม่ได้หยุดแค่ความสวยงาม แต่ขยายไปถึงสุขภาพกายและใจของผู้อยู่อาศัยด้วย หากเดินลึกเข้าไปในตัวบ้านคุณจะพบกับปีกพิเศษที่ตกแต่งตามวัฒนธรรมจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นลานโมร็อกโกที่เต็มไปด้วยลวดลายกระเบื้องและประตูไม้แกะสลัก หรือศาลาชาญี่ปุ่นที่มีสปาคาร์ฟและสวนไผ่ ทุกมุมของบ้านเหมือนเป็นการเดินทางรอบโลกโดยไม่ต้องออกจากบ้าน ส่วนของโรงรถก็ไม่ได้ธรรมดาอีกต่อไป มันกลายเป็นพิพิธภัณฑ์รถยนต์สุดหรู มีแท่นหมุนแสงไฟเฉพาะจุดและระบบสแกนชีวภาพเฉพาะเจ้าของ บางบ้านถึงกับมีกระจกใสที่สามารถมองเห็นรถสุดรักจากห้องนั่งเล่นได้เลย หลายคฤหาสน์ยังมีห้องแกลเลอรี่งานศิลปะ ห้องเก็บไว้ใต้ดินและทางลับที่เชื่อมต่อกับห้องนิรภัยสุดปลอดภัย ทุกพื้นที่ในบ้านผสมผสานความเป็นส่วนตัวกับความยิ่งใหญ่ได้อย่างลงตัว แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ ความเงียบสงบ แม้บ้านจะมีขนาดใหญ่โตแต่กลับให้ความรู้สึกอบอุ่นและเป็นส่วนตัว ด้วยหน้าต่างกระจกเต็มบานที่มองออกไปเห็นวิวภูเขา ทะเล หรือแม้แต่ป่าเขียวขจีทุกจุดของบ้านคือความรู้สึกกขององค์การอยู่เหนือโลกธรรมดา ในปี สองพันยี่สิบห้า คฤหาสน์สุดหรูระดับพระราชวังเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบ่งบอกฐานะ แต่คือภาพสะท้อนของวิสัยทัศน์ความฝันและอนาคตขององค์การใช้ชีวิตในระดับสูงสุด ทุกหลังที่เราได้สัมผัสนั้นต่างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และทั้งหมดล้วนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแค่อยู่ แต่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ฝันเป็นจริง